สวัสดีค่ะ มาพบกับนุ่นกันอีกเช่นเคยกับช่อง YouTube ของ Nun Wadee Channel สำหรับคลิปนี้นะคะนุ่นก็มีรถ Eco Car 5 ประตูนะคะ ก็เข้ามาใหม่นะคะ รีบมารีวิวให้ชมกันก่อนเลยนะคะ ซึ่งบอกเลยว่าถือว่าเป็นรถนะคะที่ลูกค้าหลาย ๆ ท่านนะคะ ก็กำลังตามหานะคะ และที่สำคัญจัดทรงลงล้อมาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วย และที่สำคัญราคาถูกผ่อนเบาๆมากๆเลยนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปรับชม นุ่นก็รบกวนนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งด้วย เพื่อที่จะไม่พลาดในการรับชมคลิปต่อๆไปนั่นเองสำหรับตัวรถนะคะ สีน้ำเงินที่อยู่ด้านหน้าของนุ่นตอนนี้เลยนะคะ ก็เป็น Suzuki Swift นะคะ เป็นรุ่น 1.2 GLX นะคะ ปี 2013 กับราคาตั้งขายอยู่ที่ 295,000 บาทนะคะ ผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ 5,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ ก็สามารถติดต่อนุ่นเข้ามาได้เลย และบอกเลยว่าไฮไลท์ของคลิปนี้อยู่ที่เลขไมล์นะคะ เลขไมล์น้อยมากๆเลย อยากทราบว่าเลขไมล์เท่าไหร่ก็ติดตามชมได้ในคลิปนี้เลยนะ ก็นุ่นพาเดินดูกันตั้งแต่ด้านหน้าเลยสำหรับ Suzuki Swift คันนี้นะคะ เป็นรถปี 2013 นะคะ ซึ่งด้านหน้าเนี่ยเป็นการออกแบบด้วยโทนสีดำแล้วก็ตกแต่งโครเมียมแบรนด์ Suzuki อยู่ตรงกลาง มาพร้อมกับหมายเลขทะเบียน 4 ขอไข่บอใบไม้ 6270 จังหวัดกรุงเทพมหานคร ได้หมายเลขทะเบียนนี้ไปเลยนะคะ โดยไม่มีการเปลี่ยนป้าย ถัดมาที่ชุดโคมไฟด้านหน้าเป็นแบบ multi reflector มาพร้อมกับไฟเลี้ยวที่อยู่ในชุดโคมไฟ และมีในส่วนของไฟตัดหมอกคู่หน้าติดตั้งมาให้แล้วด้วย ถัดมาในส่วนของตัวล้อนะคะคันนี้ก็ได้มีการนะคะเปลี่ยนล้อแม็กมาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วย ซึ่งบอกเลยว่าสีค่อนข้างเข้ากับตัวรถเป็นอย่างมากเลย ซึ่งอันนี้ได้เป็นแม็กขอบ 15 เลย และในส่วนของรายละเอียดตัวซุ้มล้อเห็นไหมคะว่าซุ้มล้อก็โค้งๆเดิมๆน็อตกิฟทุกตัวอยู่ครบ ตัดมาที่กระจกมองข้างตัวนี้พับหูกระจกด้วยระบบไฟฟ้า ปรับกระจกก็เป็นแบบระบบไฟฟ้า ซึ่งจะมีปุ่มควบคุมอยู่ภายในตัวรถ มีไฟเลี้ยวตกแต่งที่หูของกระจกมองข้าง และได้ฝาครอบสีน้ำเงิน สีเดียวกับตัวรถเลย ตัวรถมีการติดตั้งฟิล์ม ติดตั้งคิ้วกันสาดตรงรุ่นมาให้เรียบร้อยพร้อมใช้งานเช่นเดียวกัน และในส่วนของมือเปิดประตูด้านนอกได้เป็นสีน้ำเงินสีเดียวกับตัวรถแบบนี้ทั้ง 4 บานเลยเราถอยหลังดูภาพรวมด้านข้างกันสำหรับด้านข้างที่นุ่นจะให้ดูเลย นั่นก็คือสีของตัวรถเห็นไหมคะว่า สีน้ำเงินสีเดิมนะคะ เสมอกันทั้งคัน ไม่มีการเปลี่ยนสีหรือว่ากลับสีแต่อย่างใดเลยนะคะ เป็นสีตั้งแต่ออกจากศูนย์ป้ายแดง มีการจดลงเล่มเป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วย และสำหรับไฟด้านท้ายของเขานะคะ ค่อนข้างที่จะเป็นเอกลักษณ์เลยนะ มีทั้งไฟเบรกไฟเลี้ยวและไฟถอย ส่วนเชื้อเพลิงที่ใช้ตัวนี้จะเป็นเบนซินล้วนไม่เคยผ่านการติดตั้งแก๊สนะคะ น้ำมันที่ใช้เนี่ยจะเป็นน้ำมันเบนซิน ไม่ว่าจะเป็นแก๊สโซฮอล์91 95 แล้วก็รองรับ E20 ด้วย สำหรับด้านบนหลังคาจะมีในส่วนของเสาสัญญาณไว้รับคลื่นวิทยุ มีในส่วนของสปอยเลอร์น้อยๆด้านท้าย มาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่ 3 และกระจกบานด้านท้ายก็มีการติดตั้งฟิล์มติดตั้งตัวไล่ฝ้า ที่ปัดน้ำฝนด้านท้ายก็ใช้งานได้เป็นปกติ มีตัวอักษรโครเมียมติดที่ด้านท้ายนี่จะเป็นรุ่นของเขาเนี่ยคือ Suzuki ตรงกลางเป็นโลโก้แบรนด์และด้านขวาก็จะเป็นรุ่นของเขานั่นคือตัว Swift นั่นเอง และที่สำคัญจะมีในส่วนของเซ็นเซอร์ด้านท้ายให้ถึง 2 จุดเลย ซึ่งบอกเลยนะคะว่าเป็นสิ่งที่ดีมากๆเลยนะ เวลาเรานะคะถอยหลังใกล้กับคนวัตถุหรือว่าสิ่งของเขาก็จะทำการเตือนให้เราระวังแล้วก็ทำการหยุดนั่นเองอ่ะเปิดให้ดูในที่ประตูด้านหลังกันนะคะนี่เห็นไหมว่ามีพื้นที่นะคะในการเก็บของเนี่ยค่อนข้างจำกัดเนาะเพราะว่าเป็นรถเล็กๆ ขนาดกระทัดรัดนั่นเองนะ เปิดด้านล่างมานะคะ จะมีในส่วนของยางอะไหล่สำรองเครื่องมือแม่แรง อุปกรณ์เหล่านี้นุ่นจะเตรียมไว้ให้ก่อนปล่อยรถเลยนะคะ โครงสร้างด้านล่างนะคะ ก็จะมีเม็ดอาร์คนะคะ ทุกจุดอยู่ครบนะคะ เป็นโครงสร้างเดิมๆซึ่งรับประกันเลยว่าตัวรถไม่มีชนหนัก ไม่มีจมน้ำและไม่มีน้ำท่วมมาอย่างแน่นอนสำหรับเบาะแถวหลังนะคะ สามารถพับปรับเอนนอนไปได้เลย จะทำให้มีพื้นที่นะคะ ในการเก็บสัมภาระได้มากกว่าเดิม ส่วนรายละเอียดโครงสร้างเห็นไหมคะว่าตัวน็อตเป็นสีน้ำเงินสีเดิม ไม่มีรอยถลอก ไม่มีรอยขยับ เม็ดอาร์คทุกจุดนะคะ อยู่ครบเลยน็อตฝั่งนี้ก็เช่นเดียวกันเป็นสีเดิม ไม่มีรอยถลอก ไม่มีรอยขยับ โครงสร้างเดิมๆจากโรงงานนะคะ ไม่มีการชนหนักมาอย่างแน่นอน สีก็เป็นสีเดิม แม้กระทั่งขอบยางด้านหลังก็ไม่มีรอยฉีกขาดด้วยนะคะ อ่ะอันนี้นุ่นพาเดินดูนะคะ ตัวรอบตัวรถเรียบร้อยแล้ว ต่อไปนะคะเราจะเข้าไปดูนะคะ ในส่วนของรายละเอียดภายในของตัวรถคันนี้กัน สำหรับภายในนะคะเขาจะเป็นการคุมโทนสีดำนะคะ มือเปิดด้านในทำมาจากวัสดุโครเมียม ค่อนข้างที่จะแข็งแรงทนทาน ต่อมาจะเป็นที่พับหูกระจกมองข้าง ปรับกระจกมองข้างเป็นแบบระบบไฟฟ้า ตัวล็อกกระจกเซ็นทรัลล็อกและกระจกทั้ง4บาน ปรับไฟฟ้าทั้งหมดแต่ว่าจะเป็นออโต้สำหรับผู้ขับขี่ สำหรับกุญแจนะคะนี่ของเขาได้เป็นกุญแจ smart keyless แบบนี้เลยนะคะเหยียบเบรกนะคะ กดปุ่มสตาร์ทได้เลยนะ และในส่วนของตัวพวงมาลัยนะคะ จะเป็นแบบ multifunction นะคะ สามารถเพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนโหมด ควบคุมจากตัวพวงมาลัยได้เลย และสำหรับไฮไลท์ของคลิปนี้นะคะ คันนี้รถปี 2013 กับเลขไมล์อยู่เพียงแค่ 75,365 กิโลเท่านั้นเองนะคะ เลขไมล์คือน้อยมากๆเลยเนาะ ส่วนคอนโซลตรงกลางนะคะนี่เป็นเครื่องเสียงเดิมจากโรงงาน สามารถฟังซีดี วิทยุ FM AM ยังใช้งานได้เป็นปกติ ระบบ Air Auto ปรับความแรงความเย็นอัตโนมัติเลย แต่ถ้ายังไม่ทันใจเราปรับเองตามใจชอบได้นะคะ สำหรับตัวเกียร์ของ Swift เองเนี่ยจะค่อนข้างเป็นเอกลักษณ์ตรงที่ว่าเป็นเกียร์ออโต้ที่เป็นในลักษณะเกียร์ถุงนะคะ มาพร้อมกับเบาะผ้าสีดำนะคะ ซึ่งบอกเลยว่าการออกแบบเบาะของเขานะคะ ค่อนข้างที่จะรับกับสรีระของผู้ขับขี่แล้วก็ผู้โดยสารด้วยนะคะคันนี้นะคะมีแอร์แบ็กให้ด้วยนะคะจำนวน 1 คู่หน้านั่นเอง มาต่อกันที่ห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะ ก็เป็นเบาะผ้าสีดำนะคะ เช่นเดียวกับด้านหน้าเมื่อกี้เลยนะคะ มีสาย belt ให้ 3 เส้น แปลว่าออกแบบมารองรับผู้โดยสารเพียงแค่ 3 ท่าน ด้านล่างมีพรมกระดุมปูไว้ให้ทั้งคันนะคะ ภายในพื้นที่นะคะ ค่อนข้างจำกัดถือว่าไม่เล็กและไม่กว้างจนเกินไป ในส่วนของเพดานด้านบนสะอาดมากๆเลยนะคะ รอยขีดรอยขูดหรือว่าเป็นขุยแทบจะไม่มีเลยนะ อ่ะสุดท้ายนะคะที่นุ่นจะพาคุณลูกค้าไปดูเลยนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของตัวเครื่องยนต์นะคะ แล้วก็โครงสร้างด้านหน้านะคะ ของตัวรถคันนี้เนาะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ แล้วก็เรามาชมไปพร้อมๆกันเลยนะคะ สำหรับเครื่องยนต์นะคะของตัวรถคันนี้เนี่ยเขาใช้เป็นเครื่องยนต์อีโคคาร์ขนาด 1,200 ซีซีนะคะ ตัวเครื่องยนต์เดิมๆ ไม่มีน้ำมันไหลเยิ้มเลยนะคะ ไม่มีการเปลี่ยนเครื่องหรือว่ายกเครื่องแต่อย่างใด สามารถตรวจสอบหมายเลขเครื่องยนต์ได้เลยนะคะ ตรงกับสำเนาเล่มทุกตัวอักษร น็อตฝากระโปรงสีน้ำเงินสีเดิม ไม่มีรอยถลอกโครงสร้างเดิม รอยซีลทางมะพร้าว เม็ดอาร์คที่เบ้าโช้คสภาพดีสมบูรณ์น็อตแก้มก็สีเดิมมาต่อกันที่คานนะคะ คานเห็นไหมคะน็อตที่คานนะคะ เม็ดอาร์คที่คานด้านหน้าก็อยู่ครบทั้งหมดเลยนะคะ จะบอกว่าคันนี้โครงสร้างสวยเลยนะ เห็นไหมคะ แต้มสีต่างๆจากโรงงานก็อยู่ครบนี่ เห็นไหมสติกเกอร์มอก.ที่ติดอยู่กับเบ้าโช้ค รอยซีล เม็ดอาร์คที่เบ้าโช้คสภาพดีสมบูรณ์น็อตแก้มด้านขวาและนี่เห็นไหมคะ สำหรับ Swift นะคะ หมายเลขตัวถังจะติดอยู่ที่นี่เลยเห็นไหมคะ เห็นชัดทุกตัวอักษรเลย สามารถนำไปตรวจสอบประวัติศูนย์ได้เลยนะคะน็อตฝากระโปรงสีเดิมไม่มีรอยถลอกและก็ไม่มีรอยขยับสำหรับตัวโครงสร้างนะคะ ทางบริษัทธออโต้นะคะการันตีเรื่องโครงสร้างเลยว่า ตัวรถเนี่ยจะต้องไม่มีการชนหนัก ไม่มีการตัดต่อเครื่องยนต์ ไม่มีพลิกคว่ำและที่สำคัญ ไม่มีจมน้ำมาอย่างแน่นอนนะคะ สามารถตรวจสอบในส่วนของแหล่งที่มาที่ไปของตัวรถได้ทุกคันเลยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับตัวรถนะคะที่เพิ่งเข้ามาใหม่นุ่นรีวิวให้ชมในคลิปนี้กับ Suzuki Swift นะคะ 1.2 นะคะ GLX นะคะ ปี 2013 กับราคาตั้งขายอยู่ที่ 295,000 บาทสำหรับคุณลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อนุ่นเข้ามาได้เลย ที่เบอร์ 084-004-2099 ยินดีให้คำปรึกษาทุกเคสเลย ดูจบแล้วนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งด้วย เพื่อที่จะไม่พลาดในการรับชมคลิปต่อๆไปนั่นเองสำหรับคลิปนี้นุ่นต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ